สวัสดีครับ ยิงไปแล้วสองนัดนะครับ ลอง เอ็ม โฟร์ ยิงเล็งจุดนี้มาตกจุดนี้ นะครับนัดที่สามครับ ขึ้นข้างบนนะครับอ่า เราจะปรับออกใหม่นะครับปรับให้มัน กระสุนจะมาอยู่ข้างบนเป้านะครับ หนึ่งนัด สองนัด สามนัด ดูเดิมนะครับ เราจะปรับให้ เข้าจุดนะครับ เห็นไหมครับอยู่ในจุดนะครับ อยู่ใน จุดดำๆนะครับ โอเค อันตัวนี้นะครับ สั่งมาเมื่อเช้านะครับไปชมกลุ่มกันครับ มาแล้วครับ กลุ่มกระสุน นะครับโอ้ตัวนี้โดดโดดหนึ่งนัดนะครับกลุ่มกระสุนก็สามสิบเมตรนะครับ ประมาณนี้ ที่ผมยิงไป สามถึงสี่ นัดนี่แหละ แล้วก็นัดสุดท้ายนะครับที่ยิง เห็นไหมครับที่ปรับเข้ามาตรงจุดก็ เข้าตรง ตรงนี้เลยนะฮะเห็นไหม อ่าเห็นนะครับโอเคกลุ่มสวยงามมากครับ นิ้วก้อยปิดมิด งานตัวนี้นะครับ เอ็ม โฟร์ ร้อยเมตรได้ตัวนะครับร้อยเมตรได้ตัว ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ